สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาทำเมนูเด็ดที่เรียกได้ว่าขึ้นชื่อในภาคใต้ก็ว่าได้ นั่นก็คือน้ำบูดูนี่แหละค่ะ น้ำบูดูถือว่าเป็นอาหารหลักของภาคใต้อย่างหนึ่งที่ขึ้นชื่อค่ะ ซึ่งน้ำบูดูนี้ก็ได้ทำมาจากปลาทะเล และนำไปทำการหมักกับเกลือไว้เป็นเวลาประมาณหนึ่งปีค่ะ เมื่อเวลาประมาณหนึ่งปีแล้ว เนื้อและก้างก็จะหลุดออกจากกันและจะนำมาเป็นน้ำบูดู แบบนี้ให้เราได้กินกันค่ะ และแหล่งที่ผลิตน้ำบูดูมากที่สุดและใหญ่ที่สุดก็จะเป็นจังหวัดปัตตานีค่ะ และขั้นตอนการทำน้ำบูดูนี้ เราก็มาดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ เราจะนำน้ำบูดูใส่หม้อ เติมน้ำลงไปเล็กน้อยเพื่อลดความเค็ม และนำไปต้มให้สุก ก่อนนำมาปรุง ระหว่างต้มน้ำบูดูเราก็มาล้างผักทำความสะอาด เพื่อนำผักทั้งหมดไปนึ่งกันค่ะ ได้ผักทั้งหมดนี้เราก็จะนำไปนึ่งค่ะ การนึ่งผักช่วยให้เราได้สารอาหารทั้งหมดอย่างเต็มที่ เพราะสารอาหารทั้งหมดจะไม่ออกไปกับน้ำที่เราต้มค่ะ รสชาติความหวานก็ยังมีอยู่เต็มที่ นึ่งผักแล้วเราก็มาเตรียมอุปกรณ์และเครื่องปรุงของการทำน้ำบูดูกันต่อค่ะ เครื่องปรุงทั้งหมดก็ไม่มากค่ะ มีแค่น้ำตาลปี๊บ เนื้อปลาจะเป็นย่างหรือนำไปนึ่งต้มก็ได้ค่ะ หอมแดงซอย พริกซอย และก็มะนาวค่ะ เราจะมาขั้นเราจะมาทำขั้นตอนการปรุงกะน้ำบูดูทรงเครื่องกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะนำน้ำตาลมะพร้าว ใส่ลงไปละลายในน้ำบูดูที่เราต้มสุกมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ละลายคนให้น้ำตาลละลายให้หมด ขั้นตอนต่อมาเราจะมาหั่นมะนาวบีบน้ำมะนาวลงไปเติมเพิ่มรสเปรี้ยวนิดหน่อยค่ะ เราจะเติมน้ำมะนาวลงไปเพื่อตัดความเค็มค่ะ เมื่อน้ำตาลละลายดีแล้วเราก็ใส่เนื้อปลาลงไปได้เลยค่ะ ตามด้วยหอมแดงซอยค่ะ ต่อมาพริกสดค่ะ แค่นี้เราก็ได้น้ำบูดูทรงเครื่องรสเด็ด ไว้เป็นอาหารมื้อนี้แล้วค่ะทุกคน เสร็จเรียบร้อยผักนึ่งของเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็มาเตรียมตัวรับประทานกันได้เลยค่ะทุกคน ได้มาแล้วน้ำบูดูทรงเครื่องและผักนึ่งแสนอร่อยของเราค่ะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่อร่อยอีกมื้อหนึ่งก็ว่าได้ และเป็นอาหารใต้อีกเมนูหนึ่งที่แนะนำอยากให้เพื่อนๆได้ลองทำกันดูค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจช่องแม่แมวพาปลูกพาทำด้วยค่ะ และสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีค่ะ